รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีคุณผู้ชมครับ ถ้าจะพูดถึงการศึกษาและความรู้นะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่มนุษย์เราทุกคนครับจะต้องมีไว้เพื่อพัฒนาศักยภาพของตนเองนะครับ และคำว่าไม่มีใครแก่เกินเรียนนั้น ปัจจุบันนี้ยังคงใช้ได้กับสังคมไทยของเรา รายการกระปุกปัญญาในวันนี้ครับผมเลยจะพาคุณผู้ชมนะครับ มาพบกับการศึกษาในรูปแบบของกลุ่มผู้สูงอายุกันนะครับ ที่ตำบลกลางดงอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยบรรยากาศและความสนุกสนานรวมไปถึงกิจกรรมที่พวกเขาทำกันนั้นจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปพบกันที่โรงเรียนผู้สูงอายุกลางดงกันเลยครับ คุณผู้ชมครับอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปตั้งแต่ต้นรายการนะครับ ว่าวันนี้เนี่ยผมจะพาคุณผู้ชมครับมาเที่ยวชมโรงเรียนผู้สูงอายุกันที่ตำบลกลางดงอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยนะครับและผู้ที่จะพาผมไปเยี่ยมชมนะครับความสดใสที่ไม่จำกัดวัยเลยนั่นก็คืออาจารย์ที่ดูแลนะครับโรงเรียนที่นี่ทั้งเรื่องของการเรียนการสอนและการดูแลในเรื่องของสวัสดิการต่างๆนะครับผมอยู่กับอาจารย์สุรศักดิ์ขันสาครครับรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานทั่วไปโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลกลางดงอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอืม
อาจารย์ครับ อธิบายให้เราฟังสักนิดหนึ่งว่าโรงเรียนผู้สูงอายุของที่นี่เป็นโรงเรียนแบบไหนยังไงครับ
ครับเอ่อเดิมที่ก่อตั้งมานะครับก็เริ่มจากการรวมตัวของผู้สูงอายุของหมู่บ้านต่างๆซึ่งที่ตำบลกลางดงเนี่ยจะมีหมู่บ้านทั้งหมดถึงสิบห้าหมู่บ้านนะครับก็ได้ไปรวมตัวเชิญชวนประธานของแต่ละชมรมนะครับมาประชุมพร้อมกันแล้วก็แล้วก็มารวมสมัครกัน
ครับ อื ม
บางหมู่บ้านที่อยู่ไกลห่างไกลออกไปเขาก็บอกไม่สะดวกแต่ก็เลยเอารวมๆกัน
ครับ
บ้านที่อยู่ใกล้ๆกันนะหมู่บ้านที่อยู่ใกล้กันห่างระยะห่างก็ประมาณ
ครับผม
ห้าหก กิโล นะครับ
ใกล้ๆนี่คือมีอำมีเขตตรงไหนติดต่อกันบ้างฮะตรงนี้
มี เขตที่ติดต่อหมายหมายถึงหมู่บ้านในในตำบลกลางดงนะครับก็จะมีมีบ้านบ้าน
ครับผมใช่ครับ
เหมืองนาบ้านชัยอุดมนะครับหมู่หนึ่งหมู่เจ็ดบ้านหัวฝายอันนี้หมู่เจ็ดจะเป็นหลักให้นะครับ
ครับผม ครับผม
แล้วก็หมู่หมู่สองหมู่สองกลางดง
ครับ
ครับก็ก็รวมแล้วก็จะมีสักสี่ห้าหมู่นะครับ
ครับผม
ก็ละแวกที่ใกล้ๆกันแล้วก็มารวมกันก่อตั้งเป็นชมรมขึ้นแล้วก็เลือกตั้งประธานชมรม
ครับผม
นะเลือกเลือกตั้งประธานใหญ่เป็นตัวแทน
อืมอย่างนี้คือในเรื่องของจำนวนของผู้สูงอายุที่เข้ามาอยู่ในการดูแลของโรงเรียนนี่คือประมาณกี่คนครับ
คือตอนนี้นี่โรงเรียนที่ที่ดูแลกันก็รวมๆกันมีประมาณห้าชุมชนนะครับก็จะมีประมาณห้าร้อยกว่าคนเศษ
ครับผม ครับ
นะครับก็เชิญชวนกันมาแต่ทีนี้มาก่อตั้งโรงเรียนโดยเทศบาล
ครับ
เดิมเดิมนั้นรพสตเป็นผู้ส่งเสริมสนับสนุน
อืม ครับผม
ตอนนี้ก็เทศบาลก็มาให้ให้งบประมาณช่วยเหลือโดยกองทุนสุขภาพชุมชนนะครับ
ครับ ครับผม
ก็ช่วยเหลือโรงเรียนทำให้โรงเรียนเนี่ยมีมีงบประมาณในการดำเนินกิจกรรมต่างๆแล้วเราก็เขียนโครงการไป
ครับผม
นำเสนอท่านนายกนะครับนายกเทศมนตรีแล้วก็ท่านก็อนุมัติมาถ้าทีมงานก็อนุมัติมาแล้วก็เราก็ดำเนินโครงการไปก็ทำให้โรงเรียนของเรานี้สามารถขยายขยายเครือข่ายออกไปหาชุมชน
ครับ อื
อื่นๆได้อีกและและพยายามที่จะไปเชิญชวนชุมชนอื่นๆเข้ามาร่วมให้มากขึ้นกว่านี้
ม คือครับอย่างนี้ครับอาจารย์ทำอยากทราบถึงที่มาสักนิดหนึ่งว่าทำไมเราถึงก่อตั้งเป็นโรงเรียนผู้สูงอายุล่ะครับเพราะปกติเนี่ยคำว่าโรงเรียนเราก็จะเห็นเป็นน้องๆหนูๆเนี่ยมาศึกษากันทำไมเราถึงนำผู้สูงอายุกลับมาอยู่ในกลุ่มของการเรียนแบบนี้ได้ล่ะครับ
นะ อ๋อครับเพราะเดิมเราก็เราก็มาคุยกันก่อนเนาะว่าเราจะมาทำกิจกรรมเริ่มต้นจากการออกกำลังกาย
ครับ
ด้วยกันก่อนนะออกกำลังกาย
คือเน้นในเรื่องของสุขภาพเข้าไปด้วย
เน้นสุขภาพเลยนะครับแล้วก็พอพอออกกำลังกายเสร็จก็เริ่มพัฒนาขึ้นมาเป็นคุยกันว่าเราจะทำอาชีพอะไร
ครับ อ
นะฮะก็เลยมาคุยกันหาหาผู้รู้หาปราชญ์ชาวบ้านหาคนที่ชำนาญเรื่องแต่ละเรื่องมา
ื ม คือแสดงว่าอายุเยอะแล้วแต่ยังไม่หมดไฟด้วย
ยังยังมียัง
ยังอยากที่จะทำอะไรอยู่
ยังทำฮะยังอยากทำอีกเยอะเลย
ส่วนใหญ่แล้วอาชีพที่พวกเขาใฝ่ฝันที่กำลังอยากจะทำในช่วงวัยประมาณนี้คืออาชีพอะไรบ้างอะครับ
น่าจะเป็นอาชีพที่อยู่กับบ้านเช่นการทอผ้าซึ่งเดี๋ยวนี้นี่เริ่มเริ่มหายไป
อืม ครับ
นะเราก็อยากจะฟื้นฟูกลับมาก็เลยของบของทางเทศบาลนะฮะให้ขอทำเป็นโรงสำหรับที่จะส่งเสริมการทอผ้า
ครับผม ครับผม
ด้วยมืออีกครั้งหนึ่ง
อืมอาจารย์
แล้วก็ อาจจะอาจจะส่งเสริมให้เด็กๆนักเรียนมาดูงาน
ครับ อาจารย์ครับอย่างนี้คือกิจกรรมแต่ละวันของโรงเรียนผู้สูงอายุตั้งแต่เช้าเลยแบบนี้คือเวลาเนี่ยได้ยินเสียงสนุกสนานเฮฮากันข้างในบ้างตั้งแต่เช้ามามีกิจกรรมอะไรบ้างครับ
ตอนเช้ามาก็มาลงลงทะเบียนเข้าเรียนนะครับแล้วก็มี
มีการเช็คชื่อ
มีเช็คมีเช็คชื่อเช็คชื่อ
เหมือนนักเรียนปกติทั่วไปเลยนะฮะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่แล้วก็แล้วก็จะมีมีขอบางวันนะครับก็ขออสมจากจากรพสต
ครับ อืม
กลางดง
ครับ
มาช่วยนะครับมาช่วยวัดว่าวัดความดันบ้างทำอะไร
อ๋อสุขภาพต้องมาควบคู่
ถูกต้องถูกต้อง
ก็คือมีการวัดความดันมีตรวจสุขภาพอะไรอื่นๆนะฮะ
วัดความดัน มีตรวจสุขภาพเบื้องต้น
อ๋อเบื้องต้นทั้งหมด
นะครับ แล้วบางครั้งก็เชิญเชิญคุณหมอหรือตัวแทนนะครับมาพูดคุยเกี่ยวกับการให้ความรู้ด้านสุขภาพกับผู้สูงอายุ
ครับ ครับผม
นะครับการปฏิบัติตัวจะทำยังไง
อื
นะฮะอันนี้ก็ได้ความรู้มาจากรพสตซึ่งเป็นองค์กรที่ที่ให้ความช่วยเหลือ
ม ครับ
โรงเรียนผู้สูงอายุนี้เป็นอย่างดียิ่งเลยครับ
อืมหลังจากกิจกรรมเหล่านี้แล้วเป็นไงต่อครับเข้าไปอยู่ในห้องเรียนแล้ว
ก็ ก็จะเข้าห้องเรียนแล้วก็สวดมนต์ตอนเช้านะฮะสวดมนต์มีเอกสารให้สวดมนต์
อ๋อต้องมีการสวดมนต์กันก่อน ครับ
แล้วก็ร้องเพลงมีนันทนาการมีมีการเรียนนะทางด้านวิชาการก็จะเชิญเชิญการเรียนนี้ก็จะเชิญจากผู้รู้หรืออาจารย์ที่ประจำจากโรงเรียนต่างๆมาช่วยบ้างแล้วก็เชิญอาจารย์ที่เกษียณ
ครับผม ครับผม ครับ
นะถือว่าเป็นครูครูจิตอาสา
ครับ
นะครับก็มีหลายหลายแผนกหลายด้านทั้งการงานอาชีพด้านวิชาการด้านด้านทักษะต่างๆมีแล้วแต่ว่าผู้สูงอายุท่านอยากจะเรียนอะไร
ครับผม
ก็มีการสอบถามกัน เราจะเรียนกันเปิดเรียนกันเฉพาะวันศุกร์
วันศุกร์เท่านั้นนะครับอาจารย์ครับวันนี้เกริ่นให้คุณผู้ชมได้ฟังกันสักนิดนึงว่าอาชีพที่พวกเขาเนี่ย
วันศุกร์นะทุกวันศุกร์
ลงมติกันแล้วว่าวันนี้เราจะเรียนกันนั่นก็คือเป็นเกี่ยวกับอะไรบ้างครับวันนี้
วันนี้นี่ลงมติกันว่าเขาอยากจะทำลูกประคบ
ลูกประคบ
ลูกประคบฮะเพราะว่าแก้ปวดแก้เมื่อยนะเขาอยากจะทำไว้ใช้กันเองบ้าง
อืม ครับผม เห็นว่าพวกเขามีการทำอาหารทานกันเองด้วยที่นี่โอ้โห
ทำอาหารด้วย ตอนพอถึงตอนพักกลางวันนะใกล้ๆจะพักกลางวันก็จะมีชั่วโมงโภชนาการเพื่อสุขภาพก็จะเตรียมอาหารมานะเตรียมอาหารมาแล้วก็มาช่วยกันทำช่วยกันทำพอรับประทานอาหารเสร็จในภาคบ่ายก็จะเป็นทำลูกประคบ
ครับ ครับผม ลูกประคบกันนะครับอาจารย์ครับตอนนี้บรรยากาศข้างในสนุกสนานกันมากๆเลยอยากให้ครูมืดพาเข้าไปชมบรรยากาศทางด้านในแล้วก็รอยยิ้มของผู้สูงอายุกันเดี๋ยวคุณผู้ชมตามเราทั้งสองคนเข้าไปเลยนะครับ
นะครับลูกประคบกัน สนุกมากเลยเสียงดัง อ่าครับ ครับเชิญเลยครับเชิญฮะเชิญเลยครับ
ทางเทศบาลตำบลกลางดงนำโดยท่านวรพจน์ใจมูลวงศ์นายกเทศมนตรีตำบลกลางดง ก็ได้กำหนดนโยบายนะครับในการริเริ่มนะครับโรงเรียนผู้สูงอายุขึ้นมาตั้งแต่โรงเรียนผู้สูงอายุตั้งขึ้นมานะครับทางชุมชนนะครับ มีความสุขมากขึ้นครับเพราะว่ากิจกรรมตรงนี้ได้ไป เขาเรียกอะไรเสริมนะครับทางด้าน การอยู่ร่วมกันในชุมชน ในระดับครอบครัวครับผู้สูงอายุแต่ก่อนเนี่ยอยู่บ้านนะครับได้ พอลูกหลานไปทำงานหรือไปโรงเรียนแล้วเนี่ยเขาก็อยู่บ้านทำงานบ้านนะครับค่อนข้างจะเกิดความเครียดนะครับพอโรงเรียนผู้สูงอายุได้เกิดขึ้นมาได้มีกิจกรรมในส่วนของในส่วนของการส่งเสริมการออกกำลังกายแล้วก็ส่งเสริมทางด้านการพัฒนาจิตใจซึ่งเป็นประโยชน์มากครับ
เมื่อกี้คุณผู้ชมนะครับก็คงจะได้เห็นถึงความสนุกสนานที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนผู้สูงอายุตำบลกลางดงที่นี่แล้วนะครับ อาจารย์ครับเมื่อสักครู่นี้เราเห็นกันแล้ว ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมในเรื่องของการตรวจสุขภาพต่างๆ
ครับ
รวมไปถึงตั้งแต่ที่พวกเขาเนี่ยทำกิจกรรมในเรื่องของการเต้นแล้วก็นันทนาการกันขึ้นมาทีนี้คือกิจกรรมที่เป็นแบบนี้เราทำทุกๆ
เต้น นันทนาการ ครับ
ครั้งที่เราเจอกันเลยใช่ไหมครับอาจารย์
คือจะเป็นลักษณะของการทำกิจกรรมเนี่ยนะครับโดยมากแล้วเราจะเน้นเรื่องความสนุกสนานเพื่อไม่ให้เกิดความเบื่อหน่ายเนาะถ้ามีมีกิจกรรมทางวิชาการจบก็จะมีนันทนาการเข้ามาแทรก
ครับ อื
นะครับ
ม
ผู้เรียนนะผู้เรียนหรือผู้สูงอายุท่านก็จะจะได้ไม่ไม่ไม่เกิดอาการเบื่อหน่ายหรือง่วงเหงาใช่
ไม่มีความเบื่อหน่ายขึ้นมา อย่างนี้ผมเห็นว่าตั้งแต่ที่ผมเดินทางเข้ามาที่โรงเรียนแห่งนี้มีผู้ที่มาเป็นวิทยากร เราได้วิทยากรเหล่านี้มาจากที่ไหนครับอาจารย์ครับ
ก็เราเราเชิญนะเชิญวิทยากรโดยเป็นครูจิตอาสาบรรดาท่านเหล่านี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น ข้าราชการเก่านะซึ่งเกษียณอายุราชการมาสองปีสามปีห้าปีเจ็ดปีอะไรทำนองนี้ครับก็มามาไปขอมาช่วยกันนะและท่านก็ปฏิบัติหน้าที่ตามที่ท่านเคยถนัดมาเอามาประยุกต์ใช้กับผู้สูงอายุนะก็ก็สนุกครับทำให้สนุกสนาน
ครับ ประมาณนี้ ครับ คือมาด้วยใจ
มาด้วยใจเลยฮะไม่มีรายได้ไม่มีอะไรสักอย่างเลยนะครับก็มามาช่วยสอนมาช่วยทำให้เกิดบรรยากาศสนุกสนานผู้สูงอายุก็จะสนุกไปด้วยนะฮะก็ทำให้เกิดการเรียนรู้ที่น่าสนใจ
ครับผมอาจารย์ครับตรงเนี้ยก็คือเป็นกิจกรรมที่เขามีการ present กันในเรื่องของการประกอบอาหาร
อืมฮึ
เมนูวันนี้คือเมนูอะไรนะฮะอาจารย์ครับ
แกงแค
ครับผม
ขาหมูนะครับซึ่งใส่ผักที่ปลูกกันข้างรั้วอะไรอย่างเงี้ยนะ
ซึ่ง ตอนนี้ก็กลิ่นเริ่มเตะจมูกแล้วฮะ
พลิกมาแล้วมาแล้ว
<laughs> หวังว่าวันนี้คุณผู้ชมก็คงจะได้เห็นในเรื่องของขั้นตอนและความอบอุ่นนะครับของกลุ่มผู้สูงอายุที่เขามีการประกอบอาหาร
รสชาติ ใช่
รวมไปถึงอีกสักครู่เขาจะมีการนั่งรับประทานอาหารด้วยกันพูดคุยกันแลกเปลี่ยนในเรื่องของความรู้ประสบการณ์ต่างๆ
ใช่ ครับและ
และเดี๋ยวเราจะไปรับประทานอาหาร
ด้วยกัน
ฝีมือผู้สูงอายุด้วยกันนะครับ
ใช่ครับครับ
เดี๋ยวคุณผู้ชมตามไปดูความอบอุ่นตรงนี้กันเลยครับ
ครับ
เขากิจกรรมไหว้ครูนะ แม่ก็ว่านักเรียนตรงนะทุกคนก็ต้องพนมมือสวัสดีค่ะคุณครูนะ แล้วก็นี่ก็ไหว้พระสวดมนต์แล้วก็ร้องเพลงเหมือนเมื่อกี้นะแล้วก็ทำจิตพอทำกิจกรรมก็ทำอาหารกันกิน
ตั้งแต่มาโรงเรียนรู้สึกมีความสุขมากค่ะ ครอบครัวอบอุ่นไม่มีปัญหาเลย สามีก็นิยมเชียร์ให้มา ให้มาเรียนมารู้มาคลายเครียด เรามาที่โรงเรียน นักเรียนส่วนมากเรารู้สึก รักกันห่วงกันค่ะ ทางบ้านมีงานมีกิจกรรมเราก็นักเรียนผู้สูงอายุ ก็พากันไปช่วยงานค่ะ
การมาเป็นครูจิตอาสาเนี่ยรู้สึกว่ามีความสุขค่ะ มีความสุขที่มาให้ความรู้มาสนุกสนานกับแม่แม่ป้าป้าซึ่งแม่แม่ป้าป้าทุกๆทท่านนะคะ ก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเลยค่ะนะคะ
ในการจัดการเรียนการสอนในครั้งนี้นะคะ ทางกศนอำเภอทุ่งเสลี่ยม ได้จัดสรร หลักสูตรให้กับผู้สูงอายุนะคะ ซึ่งเป็นหลักสูตรพิเศษนะคะ ในเรื่องของการเรียนการสอน ในระบบวิชาการก็ตามตามโครงสร้างของหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการนะคะ
คุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่ศูนย์การเรียนรู้นอกห้องเรียนนะครับ เราอยู่กันที่บริเวณที่วัดหัวฝายนะครับ อยู่ในพื้นที่ของตำบลกลางดง ที่พื้นที่แห่งนี้นั่นเอง ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งเรียนรู้นะครับครูมืดครับ
ครับ ครับ
ตอนนี้เราอยู่กันในเรื่องของการทำกิจกรรมที่เป็นการต่อยอดอาชีพด้วย
ใช่ครับ
เป็นการให้ความรู้กับบรรดาแม่ๆผู้สูงอายุนะครับ
ครับผม
ตรงนี้คือเราจะมาทำอะไรกันครับ
ก็วันสำหรับวันนี้นะกิจกรรมที่ตกลงกันมานะครับเราได้ตกลงกันคุยกันว่าสัปดาห์นี้เราจะทำลูกประคบนะครับ
นี่เลยอย่างนี้นะครับ
ให้ชื่อกิจกรรมว่าประคบประหงม
ครับผมนี่คือประคบประหงมนั่นเองนะครับซึ่งเราจะถือโอกาสให้คุณผู้ชมเนี่ยเรียนรู้ไปพร้อมๆกับเหล่าบรรดาแม่ๆที่เดินทางมาที่วัดแห่งนี้นะครับ
ครับ ครับ อ่าครับ ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนรู้กันเลยละกัน
ก่อนอื่นก็ขอนำเสนอ ไพลสมุนไพรต่างๆที่จะต้องนำมาทำลูกประคบนะครับอันดับแรกครับเอ่อเป็นขมิ้นเอ่อเป็นเป็นไพลนะไพล
นี่เลยนะครับ
ภาษาบ้านนี้คือปูเลยภาษาเหนือนะครับไพลนะครับ
คนพื้นที่ที่นี่ก็จะพูดเป็นภาษาเหนือกันด้วยถูกไหมครับ
อ่า ครับใช่ครับอ่า
ว่าเป็นเขตติดต่อกับจังหวัดลำปาง
ใช่ครับอ่า
อ่ะสมุนไพรชนิดที่สองครับ
ชนิดที่สองก็คือขมิ้นชัน
ขมิ้นชันนะครับ
ขมิ้นชันนะครับก็จะใช้ประมาณสองขีดนะครับ
ครับผม
ต่อหกลูกแล้วก็ ตะไคร้ตะไคร้หั่นบางๆหั่นหั่นเป็นฝอยๆนะครับแล้วก็ไปตากแห้ง
หั่นฝอยนำไปตากแห้งนะครับ
ครับ ผิวมะกรูดหรือใบมะกรูดผสมกันก็ได้นะครับใช้ผิวมะกรูดแล้วก็ข่าครับข่าหั่นเป็นฝานบางๆตากแห้งเหมือนกัน ใบส้มปล่อยและใบมะขามเปรี้ยวให้รูดเอาแต่ใบนะครับตากทั้งหมดนี้ต้องตากแห้งเพราะวันนี้เราจะทำลูกประคบแห้ง
ครับผมนี่ก็คือสมุนไพรมีประมาณทั้งหมดเจ็ดชนิดด้วยกันนะครับซึ่งหาได้ตามบ้านเรือน
เจ็ดชนิดครับ ใช่ครับนะครับฮะ
ทั่วไปนะครับหลังจากนั้นมีอะไรครับ
ก็จะมีเกลือนะครับเกลือเกลือแกงเนี่ยแหละครับเกลือ
ครับผม
และสุดท้ายก็คือการบูน
อันนี้ก็เพื่อเพิ่มความหอมความเย็นนะฮะ
การบูร เพิ่มความหอมนะฮะเป็น หอมระเหยมาดีฮะ
หลังจากนั้นครับได้สมุนไพรเหล่านี้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับขั้นตอนต่อไปก่อนที่มันจะมาเป็นลูกประคบกลมๆแบบนี้ต้องทำยังไงบ้างฮะ
ก็ต้องชั่งปริมาณเนาะปริมาณอันนี้ขอนำเสนอปริมาณต่อหกลูกถึงเจ็ดลูกนะครับก็คือ
ครับผม
ต้องใช้ ไพลห้าขีด
คุณผู้ชมจดเลยนะครับไพลห้าขีดนะครับ
ไพลห้าขีดนะครับแล้วก็ ขมิ้นชันสองขีด
ครับ
ตะไคร้ตะไคร้นะตะไคร้ธรรมดาตะไคร้บ้านนะครับสองขีด
ครับ
ผิวมะกรูดสองขีดแล้วก็ข่าที่หั่นบางๆนี่หนึ่งขีดพอนะตรงนี้นี่เป็นหนึ่งขีดนะใบส้มปล่อยแล้วก็ใบมะขาม
ครับ
มะขามแห้งนะครับมะขามเปรี้ยวเนี่ยอีกอย่างละ หนึ่งขีดเกลือเกลือป่นหนึ่งขีดแล้วการบูรครึ่งขีดครับ
ครับผมเกลือนี่ใช้แบบไหนก็ได้ถูกไหมฮะหรือว่าต้องเป็นเกลือป่นอย่างเดียวเกลือป่นอย่างเดียวนะครับ
เกลือน่าจะเป็นเกลือป่น นะฮะไม่เป็นเม็ดๆเวลาไปห่อแล้วก็เวลาไปไปไปนวดเนี่ยมันจะขูด
ครับผมตวงง่ายๆเลยนะครับคุณผู้ชมห้าขีดนั่นก็คือสมุนไพรตัวนี้นะครับเป็นไพลนั่นเอง
ทีหลัง ห้าขีด ครับ ไพลครับ
รองลงมาก็จะเป็นอย่างละสองขีดมีสามชนิดนะครับก็คือตามลำดับมาเลยแล้วก็อย่างละหนึ่งขีด
สองขีด ครับ หนึ่งขีดครับ
นะครับหลังจากนั้นครับเราได้มีการตวงมาเป็นที่เรียบร้อยก็จะมาอยู่ในหม้อคลุกเคล้าแบบนี้นะครับหลังจากนั้นต้องทำอะไรต่อฮะตรงนี้
ครับครับ ก็ก็ตวงมาได้ครบแล้วนะครับก็เอามาผสมคลุกเคล้ากันให้เข้ากันแล้วก็เอามาชั่งใส่
อ่ะเดี๋ยวเราเชิญมือมือคลุกเคล้าของเราตอนนี้เลยนะฮะ
ลูก ตอนนี้ต้องคลุกก่อนนะครับอ่า คลุก
เราได้รับเกียรติกับพี่สาวสวยนะฮะซึ่งคลุกเคล้ามาไม่รู้จะกี่ลูกแล้วถูกไหมฮะครูมืด
ใช่ครับใช่ครับ ปกติก็จะใช้ถังใหญ่ๆนะครับเพราะว่าสะดวกกับการคลุกให้เข้ากัน
ถ้าพูดถึงลูกประคบแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นลูกประคบแห้งถูกไหมครับอย่างนี้คือมันจะช่วยในเรื่องของอาการอะไรได้บ้างไหมครับ
ประคบแห้งครับ ก็ก็ไปประคบเอาเวลาจะใช้นะฮะให้ให้ไปแช่น้ำร้อนก่อนนะ
ครับ
แล้วก็เอาไปนึ่งอีกสักประมาณยี่สิบนาที
ครับผม
แช่น้ำร้อนเพื่อให้ให้ให้ไฟต่างๆเนี่ยมันละลายเป็นได้กลิ่นออกมาหอมนะครับแล้วก็ไปนึ่งอีก
ครับผม อืม
ยี่สิบนาทีหลังจากนั้นก็พอมันร้อนแล้วอย่าอย่ารีบเอามาสัมผัสกับผิวหนังนะต้องทดลองก่อนนะครับถ้ามันร้อนมากเกินก็เอาผ้าบางๆผ้าผ้าขนหนู
ครับ ก็ลองก่อนชั้นหนึ่งแล้วก็ลองประคบไปนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนี่ก็คือเป็นการดูแลในเรื่องของอาการฟกช้ำต่างๆ
ต้องลองก่อน ครับ ครับใช่ ใช่ ฟกช้ำแล้วก็ปวดเมื่อยตามข้อตามหลังตามแขนขานะครับ
ปวดเมื่อย ได้เช่นเดียวกัน อย่างนี้คือถือว่าได้หรือยังครับหรือว่า
อ่าได้หมดเลย ก็ได้แล้วครับ
เดี๋ยวให้ครูมืดตวงสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับหนึ่งลูกเนี่ยต้องใช้ปริมาณเท่าไหร่
ตวงเลย หันหันหน้า
นะครับ
ลองหยิบหยิบมาเนี่ยหยิบ
อย่างที่ครูมืดบอกนะครับลูกหนึ่งเนี่ยจะต้องประมาณ
หยิบใส่ ประมาณสองขีด
สองขีดนะครับ
ครับสองขีด
ก็จะได้ลูกประคบที่สวยงามแบบนี้นะครับ
สองขีดขึ้นไป ครับ
ถ้ามากเกินไปมันก็จะไม่มีไม่มีในส่วนของที่จับแบบนี้ป่ะฮะ
จะจะจะใหญ่เกินที่จับจับไม่ได้อันนี้นี่แค่หนึ่งลูกนะครับก็
ใหญ่เกินไป นี่คือหนึ่งลูกครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะลองห่อไปพร้อมกับ
ใส่ผ้า
บรรดาแม่ๆเดี๋ยวแม่ๆก็ต้องต้องมาหอบด้วยถูกไหมฮะต้องดูไว้เลยนะครับบรรดาแม่ๆทุกท่านนะฮะ
ใช่ใช่ครับใช่ฮะ ตัวนั้น ครับ อ่า <laughs> อ่า
โอเคครับนี่คือสองขีดต่อหนึ่งลูกจบอ่ะหลังจากชั่งเรียบร้อยแล้วครับ
สองขีด ขั้นแรก จับจับทางปลายมุมนะมุมมุม
นี่ครับผม
แล้วก็พับทบเข้ามาให้เหลื่อม เหลื่อมกันนะครับไม่ไม่พอดีกันนะให้เหลื่อมแบบนี้นะครับ
แบบนี้นะครับคุณผู้ชมประมาณนี้นะครับ
เอาด้านในด้านที่เหลื่อมเหลื่อมสั้นกว่าอยู่ด้านไหนด้านตัวเรา
ครับ
นะครับเสร็จแล้วจับ มุมอีกข้างหนึ่งมุมอีกข้างหนึ่งเข้ามาสอดเก็บไว้ตรงกลางนะครับ
อ๋อมาสอดไว้อย่างนี้นะครับ
อ่าอ่ามือจับไว้แล้วก็ มุมที่สี่ครับ เอามาสอดเก็บไว้
ประกบกัน
ประกบกันครับ
นะครับ
แล้วก็จับให้เป็นปีกสองปีก อย่างนี้นะครับ
ปีกสองปีกอ่า
อ่าจับคู่ให้เป็นสองปีก
นะฮะ ฟึบ
ครับ
โหยากเหมือนกันนะเนี่ย
ยากเหมือนกันครับถ้าไม่เคยนี่ลำบากเลยฮะนี่นะฮะจับให้เป็นสองสองกีบ
<laughs> ก็จะยากเลยนะครับ
สองฝั่งเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เริ่มหลุดแล้วเห็นไหม
อ่าใจเย็นๆหลุดไม่เป็นไรครับตอนตอนตอนนี้รวบก่อนฮะรวบก่อนเลย
ครับผม อ๋อรวบได้เลยนะครับฟึ
รวบได้เลยครับรวบได้เลย
บนี่เลย
ขั้นตอนนี้นี่ต้องใช้ความพยายามสูงมากเพราะเราจะต้องทุบหรือว่าบีบ
ครับผม
ทำให้เกิดเป็นลูกกลมๆ
ครับ
อ่าวิธีการก่อนที่จะจะนวดจะบีบให้เป็นลูกกลมๆอาจารย์
นี่เลยนะครับ
ใช้เชือกนะครับ ให้ อีกข้างหนึ่งสั้นประมาณครึ่งหนึ่ง
ประมาณครึ่งหนึ่งแบบนี้นะครับคุณผู้ชม
ครับครับ ครับอย่างนี้นะฮะ
ครับ
แล้วก็แล้วก็เอามาทำเป็นห่วงคล้อง รอบนี้เพื่อจะรัดมัน ใส่ใส่ของของของห่วงเข้าไป
ดูยากเหลือเกินนะฮะตอนนี้
นี่นะครับ
เรียบร้อยครับคล้องแล้ว
แล้วก็ดึงให้แน่นครับดึงให้แน่น
จริงหรือเปล่าครับ
ดึงให้แน่นมาหนึ่งตอนนี้นี่ยังยังไม่สำเร็จนะครับอันนี้เป็นลูกประคบที่ยังขายไม่ได้
ยังขายไม่ได้นะครับแบบนี้
<laughs> ครับ เพราะว่ายังไม่สวย
ไม่มีความกลมนะฮะบรรดาแม่ๆแอบหัวเราะนะครับเดี๋ยวจะถึงตาบรรดาแม่ๆต้องทำนะครับ
<laughs> ต้องดึง ต้องดึงต้องดึงครับครับ แล้วก็ดึงครับแล้วก็ดึงไป
ดึงให้สุดเลยใช่ไหมฮะ
ดึงให้ให้แน่นๆนะครับดึงผ้าให้แน่นๆดึงผ้าดึงผ้าแน่นๆถ้ามันหลวมอีกเราก็ดึงนี่ใหม่เพราะว่าเรายังไม่ได้มัดเนาะ
อ๋อดึงออกมาอย่างเงี้ยเหรอครับ ครับ นี่มันพอจะเป็นรูปเป็นร่างไหมครับครูมืดเนี่ย
เริ่มเป็นแล้วครับเริ่มเป็นแล้วเริ่มสวยแล้วครับ
เริ่มเป็นนะครับโอเคเลยครับ
ตอนนี้ก็เริ่มทุบไปแล้วก็ ขั้นตอนนี้ครับที่ที่ช้านิดนึงนะครับเพราะว่า ถ้าชำนาญก็จะเร็วขึ้น
ก็จะทำได้เร็วนะครับ
ครับ
โหนี่คือเป็นความรู้ใหม่เลยนะครับรายการกระปุกปัญญาพาคุณผู้ชมมาดูภูมิปัญญาท้องถิ่นนี่คือเราก็จะมีการหมุนเวียนสับเปลี่ยนในเรื่องของปราชญ์ชาวบ้านด้วยใช่ไหมครับที่มาดูแลในเรื่องของการฝึกอาชีพตรงนี้
ใช่ครับใช่ครับ ครับ ตอนนี้ก็ทุบๆไปด้วยนะปั้นปั้นแต่งไปเรื่อยๆให้กลมๆให้ได้ ถ้า
ผมจะมีความไม่ไม่ค่อยกลมสักเท่าไหร่อะคุณมือเอาประมาณแล้วกันนะครับ
ก็ประมาณประมาณครับครับครับ ประมาณว่าประมาณว่ากลมๆละ อ่าอ่าอ่า
อ่ะสมมติว่ามันกลมนะครับ
อ่าครับทีนี้ทีนี้เราก็ จับจับอันอันสูงๆใหม่นะครับย้อนกลับมาใหม่อันไหนที่ยาวที่สุดไว้ข้างนอกครับ
ครับผม อันไหนที่ยาวที่สุดไว้ข้างนอกนี่เลยนะครับอ่าไว้ข้างนอก
ในอย่างผม ของผมอย่างเงี้ยอันไว้ข้างนอกแล้วก็แบ่งสองข้าง แบ่งสองข้างให้ได้ แบ่งเป็นสองปีกให้ได้
อ๋อแบ่งเป็นสองปีก ประมาณอย่างนี้ได้ไหมครับนี่
ครับครับอ่าอย่าให้ให้กลางๆไปแบบมากๆตอนท่อนขั้นตอนต่อไปนะครับ
อ่าถูกต้อง ครับผม ครับ
เอ่อเราจะพับอันที่สูงเข้าหาตัวนะครับตอนนี้อันที่สูงอยู่ข้างนอกเราพับเข้าหาตัวความสูงตอนนี้ให้ประมาณหนึ่งฝ่ามือนะครับ
หนึ่งฝ่ามือครับผมลงมาแบบนี้
นี่ครับอ่าให้ลงมาประมาณหนึ่งฝ่ามือ
แบบนี้นะครับคุณผู้ชม
นะครับ ใช่ครับ หนึ่งฝ่ามือนะ แล้วหลังจากนั้นเราก็พับ พับทางด้านข้างนี่ม้วนเข้าหาตัวเอาให้แน่นๆเลยนะครับพับให้แน่นๆเลยครับใช่ใช่ม้วนม้วนแน่นๆเลยครับ
เนี่ยเหรอครับม้วนอ่าเข้ามาอย่างนี้นะครับม้วนเข้ามา
ม้วนเข้ามาเข้ามาตรงกลาง ม้วนเข้ามาตรงกลางให้แน่นๆ
นี่เลยครับมันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับตอนนี้
ใช่แล้วใช่แล้วครับพับอีกข้างหนึ่งก็เข้ามาหากันนะครับ เริ่มเป็นแล้วเห็นไหมแป๊บเดียวแป๊บเดียว
เมื่อกี้ผม เมื่อกี้ผมหมุนรอบเลยอ่านี่อ่าอย่างนี้นะครับหมุนอ่าเข้ามาตรงกลางอย่างนี้ครับ
หมุนรอบเลยเอาเอาแล้วเอาสองข้างสองข้างครับ สองข้างมาตรงกลางนะครับ
เรียบร้อยครับ
ก็จะเป็นร่องแบบนี้อันนี้ทำแบบรวดเร็วหน่อยหนึ่งนะ
ครับผม
เอาเส้นสั้นครับ
เส้นสั้นครับ
เส้นสั้นแทรกไว้ตรงกลางนี้
แทรกไว้ตรงกลางแบบนี้นะครับ
นี่นะครับ เส้นสั้นนะครับ
นี่เลย
แล้วต่อไปก็อ่าเส้นสั้นดึงมา
นี่ฮะ
ครับ
มันเหลือของผมเหลือแค่นี้ฮะ
<laughs> เดี๋ยวจะเอาไว้มัดนะฮะมัดข้างหลัง
ครับผม
อ่าตอนนี้เส้นยาวเราก็จะพันขึ้นไปให้แน่นๆให้สวยงามตรงนี้แหละครับจะแน่นหรือไม่แน่นอยู่ตรงนี้นะครับพันขึ้นไปเรื่อยๆ
นี่เลยนะครับพันขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับพันขึ้นไป ครับ ครับ สุดท้ายก็จับมามัดกับเส้นที่เราทิ้งเหลือไว้เมื่อสักครู่นะครับ
อ่าก็มัดให้เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชม
มัดให้เรียบร้อยก็ เสร็จเป็นอันว่าเสร็จพิธี
นี่ก็ถือว่าเป็นความรู้ใหม่เลยนะครับที่เราได้มาทำลูกประคบกันที่นี่ก็ถือว่าเป็นรูปเป็นร่างครับสำหรับลูกประคบวันนี้นะคุณผู้ชม
ได้มาหนึ่งลูกครับ ได้หนึ่งลูก เป็นรูปเป็นร่างพอ เป็นรูปเป็นร่าง
ซึ่งถือว่านี่คือเป็นการต่อยอดอาชีพด้วยใครที่ได้มาเรียนรู้ตรงนี้ก็สามารถที่จะนำกลับไปนะทำเป็นรายได้ของครอบครัวเองด้วยคุณมืดครับถ้าสมมติว่าใครที่สนใจในเรื่องของสินค้าเหล่านี้สามารถติดต่อได้ที่ไหนบ้างครับ
ครับ ถูกต้องครับ ก็ติดต่อมาได้ที่ชมรมผู้สูงอายุตำบลกลางดงที่ตั้งอยู่เทศบาลตำบลกลางดงอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยครับ
ครับผมสามารถติดต่อมาได้เลยนะครับเชื่อว่าคุณผู้ชมที่รับชมรายการกระปุกปัญญาเทปนี้นะครับคงจะได้รับในเรื่องของแรงบันดาลใจและก็ความรู้ใหม่ๆความรู้ไม่ได้จำกัดนะครับว่าเราจะอยู่ในกลุ่มวัยอายุเท่าไหร่นะครับไม่มีใครแก่เกินเรียนคำนี้ยังใช้ได้นะครับวันนี้รายการกระปุกปัญญาก็ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับมาพบกันใหม่ในเทปหน้านะครับสำหรับวันนี้เราทั้งสี่คนพร้อมทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ